รถไฟไหม้เกิดจากอะไร ผมเชื่อว่าคุณเองเก็บแอลกอฮอล์ไว้ในรถ แล้วคุณเดินลงจากรถมาดูบ้าง ว่ามีอะไรรั่วบ้าง สวัสดีครับอ้น พี วาย เค ครับผม วันนี้เราจะมานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่อง ปัญหาที่เกี่ยวกับรถไฟไหม้บนท้องถนนที่คุณเห็นกัน นะครับ รถไฟไหม้เกิดจากอะไร สิ่งที่คุณต้องตรวจสอบก่อนการเดินทาง นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้ไปเล่าให้ฟัง เรื่องที่หนึ่ง ระบบเชื้อเพลิงรั่วซึม คุณรู้ไหมครับว่ารถของเราเนี่ยใช้ไปนานๆ ระบบรั่วซึมของเชื้อเพลิงเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ผมเชื่อว่าบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่มีประสบการณ์นะครับ อย่างเช่นสายท่อน้ำมันเนี่ยรั่วแตก แต่ถ้ามีประสบการณ์แล้วเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันน่ากลัวมาก หนึ่ง เกิดจากอายุการใช้งานของรถ สอง เกิดจากความผิดพลาดในการผลิตรถยนต์ มีความเป็นไปได้ครับ คุณอย่าไปเชื่อมั่นนะว่ารถป้ายแดงออกมาป้ายแดงเลยนะ แล้วเรื่องพวกนี้จะไม่เกิดขึ้น ไม่จริงครับผม บางครั้งรถป้ายแดงเนี่ยครับ ไฟไหม้อยู่ข้างถนน คุณก็เห็นเยอะแยะ ระบบรั่วซึมของเชื้อเพลิงสำคัญ คุณดูไงครับ เช้าๆ เวลาคุณขับรถถอยออกมาจากบ้านเนี่ย แล้วคุณเดินลงจากรถมาดูบ้าง ว่ามีอะไรรั่วบ้าง มีอะไรรั่วซึมมาจากใต้ท้องรถบ้าง คุณต้องเข้าใจนะว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสัญญาณเตือนเนี่ย คุณอย่าปล่อยปละละเลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องรั่ว หรือน้ำมันอะไรก็ตามที่มีรั่ว คุณต้องหาสาเหตุให้เจอ ปรับปรุงแก้ไขซะ อย่าปล่อยให้มันบานปลาย เรื่องที่สอง เรื่องระบบไฟครับ ระบบไฟในรถแต่ละรุ่นมันก็จะมีปัญหาที่มันแตกต่างกัน ระบบไฟที่ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยคือคุณเคยเห็นไหมครับว่าบางทีมันเกิดจากการไหม้ในกล่องกล่องสวิตช์ สมมติว่าคุณนึกภาพไม่ออกนะ คุณเปิดฝากระโปรงออกมา ปึ้ง กล่องสวิตช์เนี่ยจะไปอยู่ใกล้ๆกับ มันจะอยู่ด้านมุมไม่ซ้ายก็ขวา เปิดขึ้นมาจะมีแผงสวิตช์เต็มไปหมดเลย มันจะมีแผงฟิวส์แผงอะไรเต็มหมดเลย พวกนั้นนะครับผม บางครั้งเนี่ยเกิดจากความผิดพลาดของการ maintenance รถยนต์ มันเคยมีเคสครับ มันเคยมีเคสว่าฟิวส์เนี่ยสมมติว่าเรารับได้ ห้า แอมป์ เขาเองเนี่ยเขาไปใส่ฟิวส์ที่มันมากกว่านั้นเป็น สิบ แอมป์แปลว่าอะไรครับ แปลว่าไฟในโมดูลนั้นเนี่ยเขาให้รองรับแค่ ห้า แอมป์ ถ้าถึงมันเกิน ห้า แอมป์เขาก็ตัด แต่คุณมาใส่ฟิวส์ที่มันมีความ overload ทำให้ไฟเนี่ยมันเกินกำลังไงฮะทำให้เกิดความร้อนเกิดขึ้น ก็เกิดการไหม้ในตัวกล่องฟิวส์นั้นได้ พอเกิดการไหม้ในกล่องฟิวส์นั้นเนี่ย มันจะลุกลามไปถึงในตัวการจ่ายเชื้อเพลิง มันก็ run กันเป็นระบบระบบเลย ผมถึงบอกว่าเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเลยที่คุณต้องหมั่นตรวจสอบ เรื่องต่อไปคือเรื่องของเครื่องยนต์ ใช้งานแบบมัน overheat อะครับผม มันเกิดจากการกระบอกสูบอะไรมีปัญหาภายในเนี่ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้มีหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับที่มีการไหม้จากเครื่องยนต์ เพราะเกิดการ overheat ของเครื่องยนต์ จากการใช้งานของเครื่องยนต์เนี่ยที่มีรอบจัดๆมากๆ คุณเห็นไหมฮะ อย่างเช่นอะไรครับ พวกรถแต่งแต่งแต่งเครื่องแต่งอะไรต่ออะไรแต่งกงแต่งกองอะไรมา นั่นนะครับ มีโอกาสทำให้ไฟไหม้สูงมาก แล้วก็ถัดมาก็คือตัวกรองไอเสียเนี่ยอุดตัน ตัวนี้ก็มีส่วนสำคัญนะ ตัวกรองไอเสียเนี่ยรถบางรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ย ถ้าตัวกรองไอเสียเนี่ยมันมีปัญหาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นไฟ engine เลย เป็นไฟ engine ที่คุณรู้เลยนะว่าตอนนี้ระบบกรองของเสียคุณมีปัญหา ถ้าคุณไม่มีการแก้ไขเนี่ยไฟตรงนี้มันก็ไม่ไม่สามารถดับได้ สิ่งสุดท้ายเลยคือความร้อนที่เกิดขึ้นในตัวรถยนต์ และยิ่งสภาวะแบบนี้ด้วย ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณเองผมเชื่อว่าคุณเองเก็บแอลกอฮอล์ไว้ในรถ คุณเก็บน้ำหอมเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันดีวางไว้อย่างนั้นเลย แล้วคุณก็ไปตากแดด บางครั้งพวกนี้นะครับผมแดดเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยมันร้อนมาก ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ที่เรามาพ่นกันฆ่าเชื้อโควิดกันในช่วงเวลานี้ เรื่องพวกนี้มันทำให้เกิดประจุไฟในรถเนี่ยแล้วไหม้รถปัจจุบันเนี้ยเขาใช้วัสดุรีไซเคิลเอามาปั๊มเป็นคอนโซลมั่งเป็นอะไรมั่งโอกาสการไหม้ของพวกนี้มันมีสูงมากเลยฝากเลยนะครับว่าเรื่องพวกนี้บางทีต้องเก็บไว้ในที่ที่มันดูว่าเป็นที่เป็นทางเก็บไว้ในที่ที่มันแดดไม่ส่องถึง สี่ห้า เรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยคือเรื่องสำคัญสำคัญมากเลยในการที่ป้องกันรถไฟไหม้สิ่งสำคัญเลยนะครับว่าพอเวลาเกิดไฟไหม้แล้วคุณต้องทำยังไง คุณจะเป็นห่วงข้าวของคุณนะครับถ้าเกิดไฟไหม้เสร็จแล้วเนี่ยณเวลานี้ทำยังไงครับคุณออกมาเลยครับออกมาจากตัวรถแล้วคุณต้องไปให้ไกลที่สุดเลยเพราะมันมีโอกาสระเบิดสูงมากคุณบอกว่าเฮ้ยถ้าฉันมีตัวดับเพลิงอยู่ในรถถ้าติดไว้แล้วรู้สึกไม่เกะกะก็เป็นกระป๋องเล็กๆเก็บไว้ก็ได้ครับผมแต่ต้องเป็นวัสดุต้องเป็นน้ำยา คุณจะเห็นนะครับว่าน้ำยาดับเพลิงเนี่ยมันจะมีเป็นสองกระป๋อง กระป๋องนึงจะเป็นสีแดงๆกับกระป๋องนึงเป็นสีเขียว กระป๋องสีเขียวเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเกี่ยวกับภายในรถยนต์นะครับเพราะเวลาคุณฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ไปทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของรถยนต์ แต่ถ้าคุณใช้สีแดงเมื่อไหร่นะฮะเรียบร้อยนะครับ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในแผงในเนี่ยคุณฉีดไปเนี่ยพังหมดเลยนะฮะฝากด้วยนะครับผมเรื่องการป้องกันรถไฟไหม้ของคุณผมเชื่อว่า อี พี นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยขอบคุณมากนะครับอ้น พี วาย เค ครับผม